สวัสดีครับ พบกับผมนะครับมิสเตอร์ Mua Mark วันนี้ Mua Mark จะพาคุณไปเดินเที่ยวที่ Amazing Dinosaur นะครับ อยู่ที่เขาค้อนะครับ ซึ่งห่างจากไปรษณีย์เขาค้อนะครับ เพียง ห้า นาทีเท่านั้นเองครับผม ส่วนจะมีอะไรกันบ้างนั้น ตาม Mua Mark มาครับผม อันดับแรกเลย เราจะเข้าไปที่ปากทางเข้าของไดโนเสาร์นี้นะครับ หลังจาก Mua Mark ซื้อตั๋วค่าเข้าเสร็จแล้ว Mua Mark ก็จะผ่านม่านน้ำตกนะครับ เดินทางเข้าไปสู่วงกตด้านในที่มีไดโนเสาร์รายล้อมอยู่นะครับ โอ้ตื่นเต้นจังเลยโตยังเป็นควายอะกูยังตื่นเต้นอยู่เลยเนี่ยอ้าวจุดแรกนะครับที่เราเข้ามานะครับ เราจะเห็นไดโนเสาร์เหล็กนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ คล้ายๆโครงกระดูกก่อนนะครับเขากำลังจะสื่อว่ามันสูญพันธุ์ไปแล้วครับ แต่ว่าที่นี่เขาจะนำมันกลับมานะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ดูนะครับ เริ่มต้นจากซากฟอสซิลนะครับ นี่คือไอ้สามเขานะครับนี่ และเดินเข้าไปนะครับ จะมีจิตรกรรมฝาผนังแบบแบบไม่มีหลังคานะครับ คือเปียกเป็นเปียกนะครับ โอ้โหตื่นเต้นมากนะครับ เข้าไปนี่ฝนตกเลย <laughs> นี่ raptor นี่ สวนแห่งนี้นะครับได้รับแรงสนับสนุนนะครับจากบริษัทอินเจนนะครับของดรแกนนะครับ ที่เขาเอาไดโนเสาร์นะครับ จากแผ่นดินใหญ่มาไว้ที่นี่นะครับโอ้กูมั่วมาก จำลองเหมือนของแท้นะครับ แบบจูราสสิกพาร์คนะครับ อารมณ์ประมาณว่าไม่มีเพดานนะครับ ให้คุณเห็นแบบจะๆไปเลย โอ้ตื่นเต้น มีแต่กูคนเดียวหรือเปล่าที่ตื่นเต้น
นี่ อันนี้เป็นทางเข้า เราลองเข้าไปดูนะครับ เป็นสัตว์กินพืชเอ้ยไม่ใช่สัตว์กินเนื้อ อันตรายมาก อันตรายนะครับ อย่าเข้าไปคนเดียวครับ มาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจดให้ ขอแตะอ่างหน่อย ย้อยมันขยับได้ โอ้ โอ้ มือสั่นเลย เล็บสั่นเลยนะครับ มันจะมีไดโนเสาร์ร้องนะครับ นี่นี่นี่โอ้ ร้องเลยเลย
กูคิดไปเองหรือเปล่า มันร้องเสียงเดียวกันเลย
หยงชวนโนซอรัส
มีไดโนเสาร์เยอะมากนะครับ แล้วก็ร้องระงมกันทั้งสนามเลยครับ ตอนนี้ร้องจน Mua Mark เริ่มมึนแล้วเนี่ย <laughs> ที่นี่นะครับมีการจัดเป็นโซนๆไว้นะครับ ซึ่งเวลาเราเดินไปเนี่ยเอ่อเราจะเห็นไดโนเสาร์ตามจุดต่างๆนะครับ แล้วก็ขยับท่าทางต่างๆ ให้เราดูนะครับ บางจุดเนี่ยเขาก็จะจัดเป็นแสดงแบบ stand อันใหญ่ๆนะครับ ให้เราเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของไดโนเสาร์บางจุดนะครับ แล้วก็บางจุดจะเป็นไดโนเสาร์ที่เราสามารถพบเห็นได้ทั่วๆไปนะครับ เขาก็จะมีการจัดวางในแต่ละแบบนะครับ ให้เราได้ดูกันนะครับ ไดโนเสาร์ของที่นี่เกือบทุกตัวนะครับ น่าจะเป็นลักษณะคือใส่ระบบหุ่นยนต์เข้าไปข้างในนะครับทำให้สามารถขยับได้ค่อนข้างหลายรูปแบบนะครับ
ขยับแรงอย่างนี้
แล้วก็หลายตัวมากๆนะครับ เวลาเราเดินเข้าไปปุ๊บเซ็นเซอร์จะทำงานนะครับทำให้
เขายาวมาก
ใครที่มีลูกแล้วนะครับ หรือว่ามีเด็กๆพาไปเดินด้วยเนี่ยเขาจะชอบมากๆเลยนะครับ เพราะถือว่ามันขยับตลอดเวลาเลยทำให้ Mua Mark เองยังชอบเลยนะ แต่ละโซนนะครับก็จะมีไฮไลท์แตกต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์ที่เป็นสีสันต่างๆหรือแม้กระทั่งไดโนเสาร์ที่อิงคล้ายๆกับสภาพของความเป็นจริงที่เอามาจากในเหมือนกับพจนานุกรมไดโนเสาร์เลยนะครับเอามาสร้างไว้ณที่แห่งนี้นะครับแล้วก็มีป้ายบอกรายละเอียดให้เราดูด้วยนะครับ และแน่นอนครับว่าบางตัวเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนะครับเด็กบางคนที่ Mua Mark เห็นมาเนี่ยร้องไห้เลยนะ ถ้าใครอยากพักผ่อนนะครับแล้วก็มาลองเที่ยวนะครับในจุดที่มันเป็นเหมือนย้อนยุคแบบโบราณอย่างนี้ครับ Mua Mark แนะนำนะครับลองมาเดินชมเล่นนะครับคล้ายๆกับสวนไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์นี้นะครับและคุณจะชอบเพราะว่า Mua Mark นะครับบอกตรงว่าไม่ได้เข้าแบบพวกนี้มานานมากแล้วพอรู้ว่ามีตรงนี้ปุ๊บเนี่ย Mua Mark ไม่พลาดที่จะเข้ามาเลยนะครับและนี่คือไทแรนโนซอรัสโอ้พระเจ้ากรี๊ดโอ้ จ้างร้อยเล่นล้านเลยโอ้ แต่ว่าดีจริงๆนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับสำหรับที่แห่งนี้นะครับทำให้ Mua Mark หายเบื่อไปเลยแล้วก็มีเขาวงกตข้างในด้วยนะ ข้างในนั้นจะเป็นยังไงเดินตาม Mua Mark มาเลย เห็นไฟแบบนี้แล้วกูนึกถึงวัยรุ่นเลยว่ากูอยากไปเที่ยวดิสโก้เทคโอ้โหพูดอย่างนี้รู้อายุกูไปเลย ด้านในตรงนี้นะครับก็คือเป็นเขาวงกตนะครับที่สลับด้วยแสงไฟนะทำให้เรางงนะครับแล้วก็มีกระจกรอบด้าน และนี่คือโซนที่เป็นลักษณะเหมือนกับถ้ำครับและใช้แสงฟอสฟอรัสช่วยนะครับในการที่จะทำเป็นไดโนเสาร์นะครับหรือโซนต่างๆนะครับซึ่งพอดูไปแล้วก็เพลินสายตาดีนะครับขนาดนี้ยังเอาเทคโนโลยีมาใส่นะครับเอาหุ่นยนต์เข้ามาใส่เลยนะครับเนี่ยเฮ้ยโอ้โหไอ้นี่น่ากลัวนะเดินผ่านไปผ่านมานี่เผลอตกใจได้ง่ายเลยครับเนี่ย สำหรับใครนะครับที่เดินทางมาที่เขาค้อแล้วนะครับและต้องการที่จะไปเที่ยวที่สนุกสนุกนะครับ Mua Mark ก็แนะนำที่นี่เลยนะครับผม Amazing Dinosaur นะครับซึ่งจะทำให้คุณนั้นรู้สึกรักกับธรรมชาติและใช้เวลาไปกับวันหยุดอย่างคุ้มค่าและครอบครัวของคุณ ถ้าคุณไม่กลัวซะก่อนนะครับผมอย่าลืมแวะมากันนะครับที่นี่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวแล้วก็บรรยากาศค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวครับ Mua Mark แนะนำสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ Mua Mark ด้วยนะครับสวัสดีครับ